ท่านผู้ประกอบการครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ประกอบการไม่มีข้อมูลนะครับในการดำเนินธุรกิจนะครับไม่ทราบถึงรายงานทางการเงินไม่เข้าใจรายงานทางการเงินหรืองบการเงินอย่างดีพอนะครับ ท่านกำลังเดินดำเนินธุรกิจอยู่บนข้อมูลที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับ ผลประกอบการของท่านอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่าน คิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ วันนี้เราจะ มาคุยกันครับในหลักสูตรของ Accounting Data for Business นะครับ สิ่งที่เราจะมาคุยกันนะครับมาทำความเข้าใจกันนะครับ ในเรื่องของวงจรธุรกิจนะครับการดำเนินธุรกิจนั้นมีวงจรอย่างไรมีรายการทางการบัญชีเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ความเชื่อมโยงของวงจรธุรกิจหรือกิจกรรมทางธุรกิจของท่านนะครับแปรเปลี่ยนไปเป็นรายการทางการค้านะครับเข้าสู่ข้อมูลทางการบัญชีอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงการรวบรวมข้อมูลทางบัญชีนะครับสู่สารสนเทศทางการบัญชีหรือที่นักบัญชีของพวกผมเรียกกันว่ารายงานทางการเงินหรืองบการเงินเป็นอย่างไรบ้าง หยิบข้อมูลทางการเงินจากรายงานทางการเงินนะครับ ไปใช้ในการบริหารธุรกิจได้อย่างไรบ้าง แล้วเราพบกันที่ห้องเรียนผู้ประกอบการครับ